นะครับก็เรื่องของเจดอนซันโชนะครับ
ค่ะ
ปีกทีมชาติอังกฤษเนี่ยซึ่งเป็นข่าวมาหลายวันแล้ว
ค่ะ
ใกล้แล้วจ่อแล้วเมื่อวานคอน
จะไปไม่ไป
เมื่อวาน confirm เรียบร้อย
ว่า
เออ
ว่าย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนแล้วนะครับ
อ๋อโอเค
ก็ เมื่อช่วงหัวค่ำเมื่อวานเนี่ยโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เขา confirm นะครับก็คือ
จ้ะ
ทีมของเขาเนี่ยเป็นทีมที่อยู่ในตลาดหุ้น
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีรายได้มีอะไรเงี้ยเขาต้องแถลงต่อตลาดหุ้น
อ๋อ
อ่ายื่นยื่นยื่นต่อตลาดหุ้นน่ะ
ค่ะ
แถลงแล้วก็เขา confirm ว่าเนี่ยกำลังจะย้ายแล้วก็ถ้า ถ้าจากการย้ายเกิดขึ้นปั๊บเนี่ยก็จะสโมสรจะได้รับรายได้
อ๋อ มีรายได้นี้เข้ามา
เข้าสู่ เจ็ดสิบสามล้านปอนด์ สามพันสองร้อย กว่าล้าน
อืม
ค่าตัวนะ
จ้ะ ราคาสูงมาก
มันแพงอะไรขนาดนั้น นะก็ตอนนี้เนี่ยตามข่าวคือนักเตะ
เออ
ส่งสโมสรตกลงกันเรียบร้อยนักเตะตกลงสัญญากับสโมสรใหม่เรียบร้อยว่าจะรับค่าเหนื่อยเท่าไหร่อะไรยังไงซึ่งตามข่าวก็สัปดาห์ละ
ค่ะ
สามแสน กว่าปอนด์ตกสิบห้าล้านบาท
เป็นไง น้องพิมพ์
เตะบอลเนี่ยหนึ่งสัปดาห์เนี่ยสิบห้าล้านบาท
ไปปั้น
ถอนใจ
ไปปั้นหลานทันไหม
ใจ
เราต้องไปปั้นหลานแล้วแหละชั่วโมงเนี้ย
เสียเงินในกระเป๋าตัวเองถอนใจ
เออ
นะก็เหลือแค่ รอตรวจร่างกาย
อืม
หลังจบยูโรเนี่ยนะครับซันโชก็จะไปตรวจร่างกายแล้วก็เข้าแคมป์ pre-season กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อไปนะครับ
อื ม
ซึ่งทางแมนยูไนเต็ดเองก็หลังจากนั้นแมนยูไนเต็ดก็ออกมา confirm ดีลนี้เช่นกัน
ค่ะ
นะครับยืนยันว่า ย้ายแน่นอนแล้วนะครับ
อืม ไปแน่ๆแล้ว
และที่สำคัญคือ การย้ายทีมครั้งนี้เนี่ย ย้ายจากโบรุสเซียดอร์ทมุนด์มาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่แมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยจะได้ส่วนแบ่งไปด้วยสิบล้านปอนด์
อ้าว ทำไมอ่ะ
เพราะว่าตัวเจดอนซันโชเนี่ย ย้ายจากแมนซิตี้ไปโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
จ้ะ
นะครับไม่งงนะ
ไม่งงตอนแรกอยู่แมนซิตี้
อ่าไม่งงนะ เออ
ย้ายไปดอร์ทมุนด์อ่ะแล้ว
ถูกแล้วตอนนี้จะย้ายจากดอร์ทมุนด์ไปแมนยูไนเต็ดแต่ว่าในสัญญาที่ดอร์ทมุนด์ไปดึงมาจากแมนซิตี้เนี่ยมีเงื่อนไขที่ใส่เอาไว้ว่าย้ายทีมครั้งหน้าเนี่ยเขาต้องได้ส่วนแบ่งด้วย
จ้ะ เอาเหรอ
อืม
อ่ามันจะมีอย่างนี้
ยังได้แบ่งอีก
มันจะมีอย่างนี้มันจะมีอย่างนี้
ฉลาดเนาะ
แบบเอาไปไม่เอาฟรีๆนะถ้าจะไปไหนเสียฉัน
เออ
อ่า
คือบางทีถ้าเกิด บางทีมเนี่ยปล่อยนักเตะดาวรุ่งออกจากทีมไปแล้วคาดว่าอนาคตเนี่ยบอกนี่มีสิทธิ์ดังเนี่ย
อืม
ส่วนใหญ่ก็จะใส่เงื่อนไขอย่างนี้เอาไว้
เอาเหรอ แสดงว่าได้สิบเปอร์เซ็นต์จากเจ็ดสิบสามล้านปอนด์เนี่ยเหรอ
อ่า เอ่อได้ไปสิบล้าน
อืม
ผมยังไม่ได้คำนวณเหมือนกันว่ากี่เปอร์เซ็นต์
อ๋อ อ๋อ ก็คือได้ไปสิบล้าน
ใช่ นะครับก็ซันโชนี่ไปเล่นกับดอร์ทมุนด์หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดเกมนะครับยิงไปห้าสิบลูก
อืม อืม
ยี่สิบเอ็ดนัดสุดท้ายฤดูกาลที่แล้วยิงไปสิบสามลูกเรียกว่าฟอร์มกำลังขึ้น
โอ้
ค่ะ
แต่ว่าในยูโรครั้งนี้เพิ่งได้เล่นไปหกนาที
อ้าว
ก็เลยเข้าเกมไม่เลือก
ไม่ได้ลงไปตัวจริง
ไม่รู้ทำไมเหมือนกันหลายคนก็สงสัย
ก็เธอเอามาเยอะไง ก็เอา
เออ
แล้วไม่ตก
มาตั้งขนาดนั้น แล้วดูแต่ละคนที่เธอเอามาสิ
ครับ
กลัวเหนื่อยด้วย
ไม่รู้เหมือนกันนั่งหน้าเป็น
เออดู
โอ้โห ยับย่นอยู่ข้างสนาม
อยากอยากลงไงก็
เต็ง
ไม่สบอารมณ์อืม
เอออยากลงแหละ
ครับ
อืม
อ่าส่วนอีกหนึ่งดีลที่เกิดขึ้นเมื่อวานอันนี้ยังไม่ confirm เป็นทางการนะครับแต่ว่าสื่อหลายสำนักก็รายงานตรงกัน
ค่ะ
โดยเฉพาะสื่อในฝรั่งเศสซึ่งก็สายตรงนะก็คือ
จ้ะ
อาร์ เอ็ม ซี Sport เนี่ยนะครับ
ค่ะ
รายงานว่า เอ่อปารีสแซงต์แชร์กแมงตกลงกับเซร์คิโอ
อืม
รามอสเรียบร้อยแล้วนะครับใช่
เนี่ยนะ ที่อยู่ๆก็แถลงข่าวปล่อยแบบไม่ต่อสัญญาเขาเนี่ยนะ
เออ อาถูกที่
จ้ะ
แยกทางกันโดยมาดริดมาเมื่อเดือนที่แล้วนะครับซึ่งอยู่ดีๆก็เลยแยกกัน
จ้ะ งง
อย่างที่บอก
อืม
<laughs>
ก็มีข่าวว่าตกลงกับ ปารีสแซงต์แชร์กแมงด้วยสัญญาสองปีแล้ว
จ้ะ
รอรายละเอียดเคลียร์เอกสารนิดๆหน่อยๆแล้วก็ตรวจร่างกายก็น่าจะมีการประกาศ
อืม
อย่างเป็นทางการกันในไม่กี่วันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยพี่ชายของเซร์คิโอ
ค่ะ ค่ะ
รามอสเนี่ยอยู่ในกรุงปารีส
อืม
พี่ชายเขาเนี่ยทำหน้าที่เป็นเอเย่นต์ส่วนตัวด้วย
อ๋อ
ก็ไปเคลียร์ไปเคลียร์
จ้ะเออ
นะครับแล้วก็ตามข่าวนี้ก็บอกว่าจริงๆมีทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยสองทีมยักษ์ใหญ่เนี่ยยื่นข้อเสนอไปแต่ว่ารามอสไม่เอา
ค่ะ
จะไปเปแอสเชนะครับ
อ๋อ อืมอาจจะไม่ตรงใจจ้ะ
อีกหนึ่งดีล เอ่ออันนี้เนี่ยก็ลักษณะคล้ายๆกับรามอสก็คือยังไม่ confirm
อืม
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยคือเรื่องของเบนไวท์นะครับเบนไวท์นี่เป็นกองหลังไบรตันแล้วก็ติดทีมชาติอังกฤษชุดยูโร
ค่ะ
สองพันยี่สิบ นี้ด้วย ก่อนหน้านี้เนี่ยมีข่าวว่าอาร์เซนอลนะครับเป็นตัวเต็งที่จะได้ตัวไปแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมีคู่แข่งแล้วนะครับ
อืม
นะเอเวอร์ตันนะครับซึ่งเพิ่งได้ราฟาเบนิเตสไปคุมทีมนี่แหละ
น่ะ
กลายเป็นอีกหนึ่งทีมที่เข้ามาเป็น ทางเลือกให้กับเบนไวท์นะครับ
อ
เอื
ม่
อก็ เบนไวท์เนี่ยไบรตันต้นสังกัดได้ตั้งค่าตัวไว้ห้าสิบล้านปอนด์
ค่ะ
นะครับแล้วก็ตั้งเงื่อนไขไว้อีกจ่ายตามผลงานอีกห้าล้านปอนด์
โอ้โห
อืม เท่ากับว่าห้าสิบห้านะแล้วก็ไอ้ห้าสิบล้านปอนด์ก้อนแรกเนี่ยไบรตันเนี่ยบอกขอยี่สิบล้าน ก่อนเลยเป็นเงินสดส่วนอีกสามสิบล้านที่เหลือเนี่ยทยอยจ่ายตามระยะเวลาสัญญา
ก่อน โอ้มีการขอล่วงหน้าด้วย
ตั้งเขาเรียกว่าตั้งเงื่อนไขไว้ตรงนี้
ขอแบบมัดจำเลย
เออทีมที่จะเข้ามาซื้อนี่ก็ต้องเอาก็ต้องว่ากันตามนี้ถ้าเจรจาไม่ลงตัวนะครับก็เดี๋ยวต้องดูว่าเบนไวท์เนี่ยจะย้ายไปไหน
อืม จ้ะ
หรือจะย้ายหรือไม่
อืม
อ
แต่ถ้าห้าสิบล้านปอนด์เนี่ย
ืม
ก็ย้ายแน่แหละไบรตันยังไงก็ขาย
อาจจะย้าย
โอ้ไปตั้งแต่ร้านปอนแรกแล้วไหม
นะ
นะอ่ะนี่ก็คือข่าวใน แวดวงการซื้อขายตัวนักเตะซึ่งฤดูกาลนี้ก็สิงหาคมนี้ก็จะเปิดแล้วนะ
จ้ะ อืม
เดือนหน้าเนี่ยไหวเลยเกิน
เพราะฉะนั้นถ้าใครจะ ซื้อซื้อนักเตะกันก็ต้องรีบเจรจาแล้วล่ะเนาะอืมเพราะเดี๋ยวไม่ทันเพราะเดี๋ยวจะมีอะไรนะพี
ต้องรีบต้องรีบต้องรีบ
พีซีซั่นก่อนเออเดี๋ยว
pre-season อืม